สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราอยู่ในเกม Dude Theft Wars วันนี้เราจะมา หรือจะทำอะไรหาอะไรเล่นดีกว่า อืมเกมเขาได้อัปเดตมานะครับ ซึ่งมันแบบ ชัดเจนมาก เดี๋ยวผมจะพาไปสำรวจแล้วกัน แค่บางแห่งเท่านั้นเด้อ โอ้ยขี้เกียจที่เหลือไปโหลดเอาเองแล้วกัน ไม่ก็ไปโหลดเกมแล้วก็ดูเอาเองนะ อืม โอเค ไอ้ที่มีเสียงแบบนี้ ก็เพราะว่า พัดลม เปิดพัดลมอากาศร้อนๆชอกหัวชักลังลาว โอเคนะ เอาเปิดประตูไม่ได้อีกไป คลิปขอโทษครับที่พูดคำหยาบ คำหยาบผมพูดเยอะหน่อยคำหยาบ เรียบร้อยค้างเกม ไม่รอด โทรศัพท์ผมกากหน่อย ไม่ไหวแล้วโทรศัพท์กู รีบไปหาพระอินทร์แน่ๆแต่ตอนนี้ยังนะ โอเค เดี๋ยวค่อยสำรวจนะ เอามึงจะมาสปอนอะไรตรงนี้วะ ที่พามึงสปอนให้กูโดนจับอีก
Hey! No!
อืม
God damn it!
สอนโลกไม่จำ
Hey! Hey! Yes!
ไอ้ มันตายอะไรของมัน ตายโง่มากแต่ละคน เชื่อดิท่านผู้ชม อ๋อนี่เสือกนี่เสือกอ๋อโดนกูตีหน่อย คลิปนี้มีคำหยาบมากหน่อยก็ขออภัย ปิ้ว โอเคมาสำรวจกัน ต้นไม้เปลี่ยนสีไปไม่เหมือนแบบกระดาษ texture นะ ส่วน ไอ้ตรงนี้ก็เปลี่ยนไปมากเลยมีต้นไม้ แบบ ฝรั่งเศสอะผมเป็นคนไทยไม่รู้มันชื่อต้นอะไร ส่วนนี้น่าจะเป็นโขดหินนะ อายุราวๆน่าจะสิบกว่าปีอะเพราะว่าเพิ่งสร้างมา ก็ผมก็ไม่รู้จะทำอะไรเนี่ยแค่เล่นโง่ๆไปวัน ก็ใครไม่อยากดูก็ไม่ต้องดูอะไม่ดูว่าอะไร แค่อัดไว้โง่ๆเฉยๆแต่ตอนนี้ครับรถของก็ได้ซิ่งมาแล้วครับเด็กแว้นหน้าปากซอย ไม่ใช่เด็กแว้นหน้าปากซอยสิเด็กคนขับอู้ทำไมป่ามันเยอะกว่าเดิมวะ เฮ้ยท่านผู้ชมผมไม่เคยมาตรงนี้เลยนะ ดูว่าทำไมป่ามันเยอะกว่าเดิมวะเนี่ย ตรงนี้เป็นป่าช้าไปแล้ว โคตรโหด เดี๋ยวเราไปดูที่ซอมบี้ดีกว่าผมไม่ได้ไปดูนานแล้ว ไม่ได้ไปสู้ด้วยซ้ำไป เดี๋ยวพาไปดู ไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะเออ แล้วใครที่เพิ่งเล่นเกมเนี้ยหนูบอกให้ฟังนะ มันมีสูตร สูตรโกงในระดับประเทศ อืม เป็นไร รถมึงจะดีเป็นไหน งั้นงั้นงั้น คนรถและอีพ่อ โอเค จำได้ว่าจะมีรถแถวๆนี้ไม่ใช่เหรอ จำได้นะมันจะมีรถอยู่แถวๆภูเขาอะแต่ผมจำไม่ได้มันอยู่ตรงไหน ตอนหนุ่มมาล่าตำรวจมันอยู่แถวๆตรงที่มีภูเขาแยกสีอะ ผมไม่รู้นะตรงไหนนะ เดี๋ยวสำรวจไปดูแล้วกัน ดูทีวอนะดูทีวอนะ เดี๋ยวพาเดี๋ยวหาก่อน ขี้เกียจตัดต่อเบื่อ เดี๋ยวหาไปเรื่อยๆมันจะอยู่แถวๆภูเขานี่แหละ แต่มันจะไม่ได้เนี่ยจำไม่ได้ว่ามันจะอยู่แถวๆเนี้ยครับท่านผู้ชม แต่ผมก็ไม่รู้นะ ช่างแม่งขี้เกียจหาอีบ้าหาไม่ต้องนานหนูไม่หาแล้วหาลำบากจิบพ่อย ไม่หาเนี่ยไปฟาร์มเงินแล้วน่าเบื่อ โอเค ได้เวลาฟาร์มเงินในตำนานของฉัน เออถูก วันคลิปผมอาจก็ไม่มีอะไรแล้วกด dislike เพื่อ คลิปผมมันห่วยห่วยอยู่แล้ว อืม คลิปมันห่วยแตกแล้วก็ไปยาอ่อนอยู่แล้ว ไม่ต้องดูหรอก คลิปกระโปะ ถ้าเป็นเรื่องให้อ่าน Free Fire ผม no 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 ทำไมเหรอรหัสโดนแฮ็กไปแล้วเนี่ย แฮ็กไปสองสามรอบแล้ว โอ้ย ไม่รู้จะว่าไงแหละ เปิดมาชอบสีเหลืองพอดีเลย ทุเรียนฮะ เดี๋ยวขึ้นรถทำไมวะ โอเค ไปเลย อยู่ไหนวะ ทำเอง โอเค ผมจะพูดก็พูดเป็นบางตอนนะ ไม่รู้จะพูดอะไรแหละเอาไปมัวกูแล้ว มาชิแม่มันนี่ โอ้ยเกมค้างเอ้ยรถแบบนี้ไม่ดีกับ คำที่ชื่อว่า รถเท่รถที่ต้องการรถเท่ๆ โฆษณาอะไรก็ไม่รู้ ปอยปัญญาอ่อนอย่าไปสนใจ เรื่องโฆษณาปันปอยปัญญาอ่อนผมไม่สนใจอยู่แล้วล่ะ ดูไปเรื่อยๆแหละ เสียงดังหน่อยนะ จะบอกเสียงให้ ปิ้ว ขี้หักไหน โอเค เกมนี้ผมไม่ได้เล่นหรอก เกมการ์ตูนเด็กกันมั้ง ไม่รู้เรื่องเลยกู นั่นเราก็ปล่อยให้มันไอ้นี่ไปดีกว่าอะไรของมันวะเกมอะไรวะเนี่ย อะไร